คลิปนี้ผมจะมาบอกแนวทางการอัพสกิลนะครับของผมเป็นยังไงไปดูกันเลย แนวทางการอัพสกิลของผมนะอันเนี้ยคือเฉพาะของผมนะเป็นผมชอบสไตล์นี้ ผมใส่ชุดประมาณนี้มันเป็นความชอบของผมนะครับ อันนี้แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะว่าใครคิดว่าดีก็ใส่ตามได้หรือใครแบบไม่ชอบจะใส่อีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่เซตแรกที่ผมใช้ก็คือขุดเหมืองครับ ขุดเหมืองเนี่ย ผมจะใช้อันนี้ก็คือชุดหนอน 2 อันนี้อันเนี้ยจะบวก damage การขุด26ใช่ไหมครับแล้วก็บวก damage การขุด28อันนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันทำให้เราวิ่งช้าแต่มันแลกมาด้วยที่เราขุดเหมืองได้แรงขึ้นเร็วขึ้น ซึ่งไอชุดเนี้ยเราจะใส่ก็ต่อเมื่อตอนที่ไปอยู่หน้าที่ขุดแล้วใกล้ๆกำแพงเนี้ยเราก็เปลี่ยนชุดนี้แล้วก็ใส่ แค่นั้นเลยแล้วก็แหวนอันนี้ด้วยนี่แหวนนี้บวกการขุด14อันนี้บวกเกราะ แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือเซต2เซตนี้ครับจะบวก damage การขุดอีก49นี่เลยเห็นไหม ก็จะทำให้เซตขุดของผมเนี่ยมี4ชิ้นก็คือหมวกเกราะแล้วก็แหวน2อัน นี่เลย ส่วนพวกเรื่องอาหารอย่างเงี้ยอาหารก็แล้วแต่คนนะว่าแบบว่า จะใช้กันไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ใช้นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราเก็บที่คราฟอาหารเนี่ยไปใช้กับอย่างอื่นดีกว่า ครับ เนี่ยอย่างอาหารการขุดเนี่ยสูตรอาหารการขุดก็มีครับ เช่นอันนี้ครับอันนี้ก็คือเนี่ยบวก damage การขุดบวก8 5 นาที อันเนี้ยครับซึ่งผมคิดว่ามันก็แบบมันก็เปลืองที่เราจะมาแบบมานั่งกินอาหารแล้วก็มาขุดใช่ไหมผมคิดว่าใส่แค่ เซตเนี้ย4อัน โอเคและดีแล้วแค่เซตชุดที่ผมใส่นะ แล้วก็อันนี้ skill เนี่ยผมจะเรียนนี้เลย damage การขุดนะเรียนไป5อันนี้ครับ มีโอกาส 25% นะครับที่จะได้แร่เพิ่มจากการขุดก็คือเราเจอแร่1อันใช่ไหมเรามีโอกาส 25% ที่จะได้อีกอันหนึ่งก็คือ เราขุดอันหนึ่งเราจะได้2อันเลย นี่อันนี้ผมอัพไปอีก5ใช่เพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสได้มากขึ้น มันจะทำให้เราไปรอบหนึ่งอ่ะ เนี่ยผมอัพเนี่ยอันเนี้ยผมไปรอบหนึ่งอ่ะผมได้มา 200-300 อันเลยนะ ซึ่งมันดีมากขุดทีนึงได้2อันขุดทีนึงได้2อันเนี้ย ไวมากจะเก็บแร่ได้ดีส่วนอันเนี้ย ก็จะเป็น ผมมาสายขุดใช่ไหมฮะผมเป็นคนเหมืองให้แบบให้กับพวกแก๊งๆเพื่อนเงี้ยแล้วก็เอาไอ้ damage การขุดของเราเนี่ยไปเพิ่มเป็น damage ได้ก็คือการอัพ skill นี้ ก็จะเป็นการเอา damage การขุดมาเพิ่มให้ damage โจมตีระยะประชิดนี่ครับ นี่เป็นคนขุดเหมืองก็มี damage เหมือนกันนะ ครับแล้วต่อไปก็คือ skill วิ่ง skill วิ่งเนี่ยมันจะเยอะแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนเหมืองเราวิ่งเยอะนี่ผมก็จะอันนี้เลยกินอาหารน้อยลง25เมื่อวิ่งใช่เพราะพอเราวิ่งไปไกลเงี้ยเราก็จะต้องตุนอาหารในตัวเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้นี้เลยกินอาหารน้อยลง อัพลงไป5แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ สั้นๆนะครับบวก 10% อันนี้ดีมากเพราะว่าเราจำเป็นต้องวิ่งแบบทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยมันดีมาก มันจะได้ไม่เสียเวลาแบบวิ่งไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวเร็ว ส่วนอันนี้เหมือนกัน เป็น damage นะครับซึ่งเราก็เป็นสายขุดใช่ไหม อย่างเหมือน skill เมื่อกี้เลย skill เมื่อกี้ก็คือ การที่เราเอา damage การขุดไปเพิ่มให้โจมตีประชิดอันนี้เหมือนกันเราวิ่งเนี่ยครับ damage ก็จะบวกเพิ่มอีก 9% อันนี้ผมอัพได้แค่ขั้น3ก็บวก 9% ถ้าอัพขึ้นไปอีกก็บวก12บวก15อย่างนี้ไปส่วนอันต่อไปก็คือการต่อสู้ระยะประชิดอันนี้ก็เป็นการโจมตีเร็วครับบวก 10% อัพไป5และผมมาสายนี้ครับก็คือการโจมตีระยะประชิดเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูเนี่ยโดนมอนเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ขึ้น 2% สูงสุดได้4ครั้ง4ครั้งนี่คืออันนี้ผมอัพแค่2ขั้นไงมันเลยได้4ครั้งแต่ถ้าอัพขึ้นไปเรื่อยได้6ครั้ง8ครั้งขึ้นไปอันนี้ดี ผมอัพมาทางสายนี้ ส่วนกำลังกายครับนี่ผมลงอันนี้ไป5พลังชีวิตสูงสุด 30% อันนี้ก็ทำให้เลือดของเราเยอะขึ้น แล้วเราก็มาอันนี้ครับ damage บวก 10% ขณะที่เลือดเต็ม อันนี้ผมคิดว่ามันดีกว่าสายเนี้ยที่มันแบบเลือดน้อยแล้วบวก damage เยอะเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ดีกว่าเพราะว่า สำหรับผมอะผมเป็นคนที่แบบว่าทำให้เลือดเต็มตลอดเวลาอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าอันนี้คุ้ม คุ้มมากเพราะว่าพอไปช่วงหลังๆเนี่ยไปถ้ำด้านนอกอะผมคิดว่ามอนมันตีแรงมากซึ่งจะใช้ skill เนี้ยมันเสี่ยงไปหน่อย เพราะว่าพอเลือดเรายิ่งน้อยเนี่ยตีแรงก็จริงแต่ถ้าเราพลาดโดนมันโบ๊ะเดียวเราตายเลย ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยผมเอานี้ดีกว่าเลือดเต็มแล้วจะตีแรงประดิษฐ์ผมก็อัพนี้ลง5มีโอกาส 30% ที่จะได้ ไอเทมเพิ่มเมื่อประดิษฐ์ กำแพงพื้นสะพานหรือต่างๆนะครับ อันนี้ลงไป5แล้วผมมาสายนี้ครับมีโอกาส 12% ที่ความทนทานจะไม่ลดเมื่อใช้เครื่องมือหรืออาวุธเครื่องมือก็คือเช่นขวานหรืออาวุธตีอย่างเงี้ยครับที่มันจะไม่ลดเพราะว่าเราเป็นสายเหมืองใช่ไหมเราเป็นสายเหมืองเราก็ต้องทำให้อาวุธหรือแบบที่ขุดเนี่ยมันพังช้าลงเพราะว่าเราจะได้ขุดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนานขึ้นเราไปทีนึงเราจะได้แลกกลับมาเยอะใช่ไหมฮะถ้าเราอาวุธเราถึกทน นี่ผมก็เลยมาตรงนี้เลยผมก็ลงไป3แล้วตอนเนี้ยผมก็ รอเวลขึ้นอยู่ลงอัพไป5ส่วน damage ระยะไกลเนี่ย ผมไม่ได้ลงเพราะว่าผมคิดว่าผมจะเล่นสาย อาวุธประชิดมากกว่า ผมก็เลยไม่ได้อัพอะไรมากมาย แล้วก็ทำสวนครับ ทำสวนเนี่ย ถ้าสมมติคนที่เล่นคนเดียวเนี่ยก็ทำตามนี้ครับ เพราะว่าก็จะต้องทำสวนบ่อยใช่ไหมนี่ก็จะอัพผมก็อัพตามนี้เลย บวก 25% ได้รับเมล็ดเพิ่มเมื่อเก็บเกี่ยว พอเราไปเกี่ยวพวกแปลงผักเนี่ย เรามีโอกาส 25% ที่จะได้เมล็ดมันมาด้วยเพิ่ม 1 อัน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ปลูกผักขยายฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วผมก็มาลงต่อที่สายนี้ก็คือ อาหารบวก 15% เมื่อกินพืชหรืออาหารที่ปรุงจากพืช เนี่ยครับ อย่างเวลาเราไปขุดเหมืองใช่ไหมไกลๆไกลๆเลย กว่าจะกลับมาทีมันก็ลำบากใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเรากินอาหารทีหนึ่งอ่ะ มันบวก 15% เลยนะ เนี่ยอัพแค่ 3 ขั้นเอง บวกไป 15% แสดงว่าเราจะทำให้เราอิ่มนานขึ้น บวกนู่นบวกนี่สถานะที่มาจากอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้น ผมก็เลยคิดว่าสายเนี้ยเหมาะสำหรับนักขุดเหมืองอย่างเรา ส่วนตกปลานี่ผมไม่ได้ตกนะ แล้วก็ปรุงอาหารอย่างนี่ครับผมก็ลงไปอาหารบวก 25% จากอาหารที่ปรุงแล้วเนี่ย เวลาเราปรุงอาหารเสร็จปุ๊บมันบวกอีก 25% นี่เลยดี แล้วก็มาทางนี้ครับ บัฟกินอิ่มมีประสิทธิภาพ 40% เพราะว่ายิ่งเราไปไกลๆใช่ไหมฮะ เรายิ่งหิว พอกินอาหารเสร็จปุ๊บเราก็จะอิ่มมากขึ้น ทำให้เปลืองอาหารน้อยลง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ